สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mini World อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map จากคลิปที่แล้วนะ Poppy Playtime ผมขอกดแย่ไว้กัน เผื่อมันอาจจะให้ผมที่จริงผมกดเยี่ยมก็ได้นะ แต่ว่าแล้วผมก็จะวิจารณ์ด้วย วิจารณ์ว่าแบบนี้สนุก แต่ถ้ามันไม่สนุก ผมก็ไม่เอา save ยังไงเราต้องใช้มือสีฟ้า ยังไงตัวฟ้า ที่ท่านแบงกาโมเขาบอก ไอตัวฟ้า คือผมต้องไปหารหัสใช่ไหม ไหนล่ะรถไฟ รถไฟอยู่นะ หรือว่าตรงนี้ นี่ไงมันต้องใช้กุญแจ เราต้องกดสีเหมือนเกม Poppy Playtime จริงๆ เขียวชมพูเหลืองแดงใช่ไหม <laughs> ปึ๊บอ่ะ นี่ได้มาแล้ว ได้แค่มือเดียวแน่ไงว่าแล้ว เหมือนในเกมเป๊ะ เป๊ะ โว้ว้าว ว้าวรีกระสุนได้ด้วย มือบ้านไหนรีกระสุนได้ มา ให้ไฟ เสียง น่ากลัวน่ากลัว นี่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวฮะ เอ้ยว้าวว้าวว้าวร้อนร้อน ทุกคนยังร้อนเลย ยังร้อน เฮ้ย Poppy Playtime ของแท้ Poppy Playtime ของแท้ นั่นไง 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 มันหาเร็ว ทุกคนผมควรจะเปิด PureTuber ดีไหม ผมไม่มีหรอกเดี๋ยวผมจะโหลดมาไง เดี๋ยวต้องทำไง อ่ะฮะแล้วไง แล้ว คือผมต้องเปิดประตูไหนอ่ะมันต้องมีสักประตูหนึ่งอ่ะที่มันต้องใช้มือสีฟ้า เสียงต้องเสียงเนี่ยเสียง มาสิ มาสิ อยากเจอแล้วอ่ะ มาสิ โอ้ ทุกคนผมเริ่ม ทุกคนเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม ใช่เห็นอะไรเมื่อกี้ไหมผมเห็นฮักกี้ เฮ้ยหลอน เฮ้ย ตัวนี้แทบจะไม่อยากเล่นเลย เฮ้ยทุกคนเขาทำได้แบบสมจริงมาก ขอรีกระสุนก่อน มาสิ ถ้าโผล่มานี่ เสียงอะไรเยอะแยะเฮ้ย ผมปิดไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนความหลอนมันค่อยๆคืบคลานมาหาผมแล้ว มันเริ่มแล้ว คือผมไม่เคยเล่นเกมอะไรที่มัน หลอนได้ถึงขนาดเนี้ย เออ คิวไม่ดูเว้ย ไม่มี ไม่มี เกมนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นยาวๆ แบบเนี้ย เออ เอาไม่เห็นมีเลย ปกติมันต้องมีสีแถวๆเนี้ย ขอดูก่อน ไม่มีจริงดิ อ้าว กล่องนี้หรือเปล่าไม่ใช่ แต่ว่า กล่องมันน่าจะแอบอยู่แถวๆนี้ หรือว่าตรงนี้ไม่ใช่เอ๊ะตู้ของไหม ไม่มี ไม่มี เป็นไรวิดีโอฮะเป็นไร เฮ้ย เนี่ยทุกคนมันไม่มีอ่ะ สงสัยนี้เขายังทำไม่เสร็จนะคุณผู้ชม ผมว่าเขายังทำไม่เสร็จเพราะว่ามันเอ้ยแต่กดเยี่ยมไว้ก่อน เฮ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ขอบคุณ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะครับสวัสดีครับบาย อย่างน่ากลัวเลย